สวัสดีครับเพจ Mister Vray Gadget and Review นะครับวันนี้เรามาทำ Bokeh ด้วยวิธีง่ายๆ ถ่ายเล่นกันดีกว่าครับโดยเราสามารถที่จะประยุกต์ใช้นะครับสิ่งของภายในบ้านเนี่ยทำ Bokeh ถ่ายกันแบบสวยๆได้เลยนะครับและคลิปนี้นะครับผมใช้มือถือ Xiaomi Mi สิบ ที Pro ในการถ่ายนั่นเองนะครับโดยเจ้ามือถือ Xiaomi Mi สิบ ที Pro ตัวนี้นะครับเซ็นเซอร์เขาจะใหญ่อยู่ที่ หนึ่งจุดสามสาม นะครับซึ่งใหญ่กว่ามือถือโดยทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำ Bokeh แบบง่ายๆครับรวมไปถึงภาพที่ได้จากมือถือ Xiaomi Mi สิบ ที Pro ตัวนี้กันดีกว่านะครับ แล้ว Bokeh ที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับผมจะใช้นี่ ฟอยล์ห่อปลาครับวิธีการก็ไม่ยากครับขยำเลย ขยำนะครับถ้าอยากได้ Bokeh เยอะๆหน่อยก็ขยำให้มันยับๆหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้มันเป็นดวงใหญ่ๆหน่อยก็ไม่ต้องขยำเยอะนะครับให้ประมาณนี้เสร็จแล้วก็ทำการคลี่ออกมาครับ เราก็จะได้กระดาษฟอยล์ยับๆแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปลอง test ถ่ายกันดูครับให้ตัวของแผ่นฟอยล์นะครับเป็นตัวสะท้อนแสงแทนหลอดไฟนั่นเองนะครับเราหาวัตถุเล็กๆนะครับมาถ่ายไว้ด้านหน้าแบบนี้เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าฉากหลังที่เป็น Bokeh ออกมาเนี่ยจะลักษณะเป็นแบบไหนนะครับวิธีการคือให้ทำการนะครับโฟกัสไปที่วัตถุใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมฉากหลังเนี่ยเป็น Bokeh ละเนี่ยกดโฟกัสที่นึงครับ เห็นไหม โอ้โห Bokeh มาเพียบเลยครับทีนี้เราก็กดถ่ายภาพสวยๆแบบมี Bokeh ได้เลยนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการถ่ายที่จะให้เกิดเป็น Bokeh แบบสวยงามได้เนี่ยตัวของวัตถุกับฉากหลังนะครับต้องอยู่ห่างกันยิ่งอยู่ห่างเท่าไหร่เนี่ย Bokeh จะยิ่งเกิดเยอะมากเท่านั้นนะครับผมจะลอง test นะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำการตั้งวัตถุกับฉากหลังไว้ในระยะที่เหมาะสมเนี่ยภาพออกมาจะเป็นแบบไหนนะครับครับอันนี้วางไว้ใกล้กับตัวฉากนะครับพอผมกดถ่ายเนี่ยเห็นไหม Bokeh มันจะไม่ค่อยขึ้นครับคือ Bokeh มันมันอาจจะมีแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้สวยไหนเราลองขยับตัวของวัตถุนะครับให้ห่างจากตัวฉากเนี่ยให้ได้มากที่สุดโอเคทีนี้ก็จะเห็นนะครับว่าฉากหลังที่เป็น Bokeh เนี่ยมันจะมาแบบเป็นเม็ดๆสวยงามเลยนะครับ โอเคครับนอกเหนือจากภาพนิ่งแล้วเราสามารถที่จะถ่ายวิดีโอให้เป็น Bokeh คล้ายๆกันได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะกดไปที่โหมดวิดีโอนะครับให้เราทำการนะครับแตะโฟกัสไปที่วัตถุที่หนึ่งเสร็จแล้วกดค้างหน้าจอนะครับเพื่อทำการล็อกโฟกัสไม่ให้โฟกัสเนี่ยมันหลุดนั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวไปดู Bokeh ที่ได้กันผมกดถ่ายวิดีโอนะ เราสามารถที่จะทำให้ Bokeh เนี่ยระยิบระยับโดยการ ขยับไฟครับเห็นไหมนี่โอ้โหสวยงามมากเห็นไหม โอ้โห เห็นไหมครับ วืบ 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 สำหรับท่านที่อยากจะลองถ่าย Bokeh แบบง่ายๆในบ้านนะครับแล้วก็สามารถจะประยุกต์ใช้กับวัสดุหรือว่าวัตถุที่มีภายในบ้านเนี่ยผมแนะนำเลยวิธีนี้นะครับเป็นวิธีการที่เรียกได้ว่าง่ายมากๆด้วยแล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับโอเคแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไปถ่ายต่อดีกว่า